สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เออจ้า จ้าพี่ฝนบ่จ้า เอาน้องหน่อยติ หมัวโอ้ โอ้ยหมัวพี่ฝน อยากเล่นโทรศัพท์เอื่อยหมัวหมัว บ่ได้นะ คิดฮอดติบ่เห็นหน้าในเดียว
เมื่อวานนี้เป็นอะไรเนี่ย
บ่เห็นหน้าในเดียวก็คิดฮอดติหมัวหมัวพี่ฝนติ ใส่ใส่รักพี่ฝนหน่อย
รักกันหน่อย
รักพี่ฝนหน่อยเร็วเร็ว เร็วๆนี่ค่ะ
จ้า
จ้าจ้า
จ้า
เก่งมาก
มากินข้าวไหม
จ้าจ้าไปกินข้าวเร็วลูกเร็วกินข้าวเร็วนะคลิปนี้แม่เพ่นกับน้องคำแพงมาทักทายสบายดี เอฟ ซี เด้อจ้าเนาะเพื่อที่จะเอาแนวทางเนาะ
อันนี้
ของพ่อพหัสของปู่สี่ศูนย์เซียนเชียงใหม่เซียนโคราชนะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะเพราะว่ามื้อนี้มีทั้งลาวมีทั้งฮานอยเนาะค่ะ เอาคำแพง เอาบัดนี้กองก้นใส่แล้วบาดนี้ หืม
จ้า
จ้าจ้า อืม
ถามลูกชิ้นดิ
เอาลูกชิ้นบ่
ทำอะไร
ลูกชิ้นทำอะไรอยู่นั่นลูกชิ้นนอน
เขียวเหมือนหมา
เอาคำแพงเฮ็ดหยังนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  กำลังดื้อ จ้าติ อ่ะเรียกย่าดิย่าอยู่ไหนย่า ย่าอยู่ไหนย่า
มันเป็นบอล
เตะบอลเตะบอลกับพี่ฝนเลย อ่า
มั้ง
หืม มีสองอันเด้นั่นนะ เล่นกับพี่ฝนเด้อแม่ทำงานก่อนนะคะ
น่ะ
ไปเบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ของเซียนโคราชเนาะค่ะ ให้มาฮานอยเมื่อวานนี้ ให้เก้ากับแปดเนาะค่ะ ก็ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่แปดนะคะก็จับคู่เข้าที่แปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่ง แปดศูนย์น้อย วี ไอ พี เนาะค่ะแปดหนึ่ง วี ไอ พี แล้วก็ อ่าน้อยพิเศษเนาะค่ะ นี่ค่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ ออกสองเทือเนาะค่ะ ของเซียนโคราชเข้าสองน้อยเนาะค่ะ ของเซียนโคราชเข้าสองน้อย ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะให้ศูนย์กับแปดก็มาด้วยกันนะคะนี่ค่ะก็คือแปดศูนย์เข้าน้อย วี ไอ พี แปดหนึ่งกับเข้าน้อยพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี คือกันเนาะค่ะนี่ เข้าสองน้อยคือกันเนาะ เซียนเชียงใหม่ค่ะส่วนของพี่พหัสค่ะ นี่ค่ะให้สี่กับสามค่ะจับคู่นี่ค่ะสามสองวงกลมให้พร้อมเนาะน้อยปกติออกสองสามแล้วก็ออกสามสองเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ เด้งบนเด้งล่างเลยเนาะค่ะของพี่ประหัส น้อยหนึ่งเขาน้อยหนึ่งก็คือน้อยปกติเนาะค่ะ ส่วนของปู่สี่ศูนย์เนาะ ปู่สี่ศูนย์ฮานอย เมื่อวานนี้ให้หนึ่งกับสองก็มาทั้งสองตัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ สามสองสองสามนอยปกติ แล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งนอย วี ไอ พี แล้วก็นอยพิเศษ แสดงว่าของปู่สี่ศูนย์เขาทั้งสามนอยเนาะค่ะ ทั้งนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย วี ไอ พี เนาะ ปู่สี่ศูนย์แตกทั้งสามนอยเลยเนาะ เมื่อวานนี้ ผู้ใดตามของอาจารย์ในกระถือคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเขาทุกอาจารย์เลยเนาะค่ะ ของอาจารย์สวัยกับเขาเนาะ เขาทั้งแปดศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้แตกเบิดทุกอาจารย์เลยเนาะ เอามื้อนี้มาตามต่อกันค่ะ เอาฮานอยก่อนเนาะ ฮานอย ฮานอย ลาวแยกก่อนเด้อค่ะ แป๊บนึง
จ้า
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 อะไร
จ้า
จ้า ของพ่อบ่
โบ
พ่อถูกบ่นั้นถูกบ่ ถูกไหม ถูกไหมนี่ถูกไหม
โบ
ไหนตัวไหนถูกนี่บอกหน่อย
เฮ้ย
โอ้ย ไหนตัวไหนถูกสีใหม่ดิ เมื่อกี้สีตัวไหน หืม คำแพง
แม่
แม่ แม่ทำงานอยู่ อย่ามากวนแม่นะ
มากิน
ถ้าไม่บอกเลขอย่ามากวนแม่นะ ไปเลย ไปกินข้าวเลย ไปกินข้าวก่อนไป
ปัง
ป้าง อ่า โอเค
ไหนอ่ะให้ป้าดิ
โอเค บอก บอกเพิ่นมาซี่เมื่อกี้นี้เนาะ ซี่ตัวนี้เนาะเมื่อกี้เนาะ ป้อมป้อเพิ่นว่า รู้จักว่ามันของพ่อเจ้าของอีก ลาว นี่ก็ลาว นี่ เอาฮานอยก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะ จัดเรียงเป็นระเบียบให้ก่อนเด้อค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ฮานอย เอามาเอาค่ะ นี่ค่ะ มาเอาฮานอยค่ะก่อน ฮานอยวันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกหกเนาะค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ให้มาวิ่งลูดศูนย์กับสามเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่สามรองศูนย์จับคู่ให้ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเนาะ แล้วก็สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้าค่ะ เน้นที่ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่ สามสามแล้วก็สามสี่เนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เด้อค่ะ ได้ของเซียนเชียงใหม่แล้วแม่เพนจะพา เอฟ ซี ไปต่อเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ มีทั้งลาวมีทั้งฮานอย เอาไปไว้แน่จักหน่อยเนาะ ของพี่พหัสค่ะ ต่อมานะของพี่พหัสก็ให้มาวิ่งลูดสามกับสองเนาะมื้อนี้เนาะฮานอย ให้มาวิ่งลูดสามกับสองจับคู่ให้สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามแปดเนาะ แล้วก็สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองแปดเนาะ เน้นที่สามสี่ สามแปด สองหนึ่ง แล้วก็สองแปดเด้อค่ะเนาะ ฮานอยของพี่พหัสมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะ ตามนี่ค่ะ มาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่แล้วก็ของพี่พหัสค่ะ วันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก เนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่แล้วก็พี่พหัสเพราะ วันนี้ของเซียนเชียงใหม่ให้ศูนย์กับสามส่วนของพี่พหัสให้สามกับสองเนาะค่ะ ตามนี้ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วกลับไปต่อค่ะ ของเซียนโคราชเนาะค่ะ ฮานอยของเซียนโคราชวันนี้ให้มาสามกับเก้าเนาะเด่นที่สามรองเก้าค่ะ จับคู่ให้สามหนึ่งสามสี่สามแปดสามเก้าเนาะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าแปดค่ะ เน้นที่สามหนึ่งแล้วก็สามสี่สามแปดสามเก้าเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ ตามนี่จ้าเนาะ ฮานอยของเซียนโคราชค่ะ ได้แล้วค่ะกามาต่อของปูสี่ศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยของปู่สี่ศูนย์วันนี้เนาะวิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ดเด่นที่หนึ่งรองเจ็ดเนาะค่ะ จับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสองเนาะ ปู่เน้นให้ที่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ เนาะ ฮานอยของปู่สี่ศูนย์เด้อจ้าเนาะ ตามนี้ค่ะ กลับมาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะ ของปู่สี่ศูนย์แล้วก็ของเซียนโคราชค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของเซียนโคราชแล้วก็ปู่สี่ศูนย์เด้อค่ะเนาะ ได้ของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่ไปแล้วเนาะ กลับมาแคปหน้าจอของปู่สี่ศูนย์แล้วก็เซียนโคราชค่ะ วันนี้ เอาไปรวยๆปังๆกันเลยจ้ากับฮานอยจ้า หลังจากได้ฮานอยแล้วแม่เพนจะพา เอฟ ซี มาต่อที่ ลาวพัฒนากันดีกว่าเนาะ เอาได้แล้วบ่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ดู ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มา วิ่งลูดสองกับสามเนาะลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกหกเนาะให้มาสองกับสามเด่นที่สามร่องสองเนาะค่ะ จับคู่ก็ให้สองเจ็ดสองแปดสองเก้าเนาะแล้วก็สามเจ็ดสามแปดสามเก้าค่ะ เน้นที่สามเจ็ดแล้วก็สามแปดแล้วก็สามเก้าเนาะ นี่ค่ะของ เซียนเชียงใหม่ค่ะลาวพัฒนา ได้แล้วมาต่อของพี่พหัสค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของพี่พหัสค่ะให้มาวิ่งลูดเจ็ดกับสองเนาะมื้อนี้เนาะเจ็ดกับสองเด่นที่เจ็ดรองสองเนาะจับคู่ให้เจ็ดสองเจ็ดสี่สองสี่แล้วก็สี่เจ็ดสองค่ะเม็ดเดียวเนาะสี่เจ็ดสองค่ะเน้นที่เจ็ดสองเด้อค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาของพี่พหัสวันนี้วิ่งลูดเจ็ดกับสองเด่นที่เจ็ดรองสองจับคู่เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่แล้วก็สองสี่เนาะสามตัวก็สี่เจ็ดสองค่ะมาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะลาวพัฒนาวันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกหกของเซียนเชียงใหม่แล้วก็พี่พหัสค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะนี่ค่ะแคปหน้าจอเอาแล้วแม่เพนจะพาไปต่อเด้อค่ะนี่ไปต่อของเซียนโคราชค่ะค่ะนี่ค่ะของเซียนโคราชวันนี้ลาวพัฒนาให้มาวิ่งลูดสามกับเก้าเนาะเด่นที่สามรองเก้าเด้อจ้ะจับคู่ให้สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเนาะเน้นที่สามเจ็ดสามแปดแล้วก็สามเก้าเด้อค่ะเนาะของเซียนโคราชค่ะตามนี้ค่ะได้แล้วมาต่อของปู่สี่ศูนย์ค่ะแปะพูดอะไรคำแพงแปะส่วนลาวพัฒนาของปู่สี่ศูนย์วันนี้ให้มาวิ่งลูดหนึ่งกับสองนะคะหนึ่งกับสองเด่นที่สองล่องหนึ่งเนาะจับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าสามสองแปดสองเก้าสองแล้วก็เจ็ดสองเนาะเน้นสามสองแปดสองเก้าสองเจ็ดสองเนาะของปู่สี่ศูนย์มื้อนี้เนาะนี่ค่ะตามนี้เด้อค่ะมาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะแนวทางลาวพัฒนาของเซียนโคราชแล้วก็ของปู่สี่ศูนย์เนาะวันนี้ได้ตามนี้เนาะค่ะได้ของทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ไปหมดแล้ววันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันยกช่องเลยเด้อค่ะเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยบ่ว่าจะเป็นแนวทางลาวเนาะค่ะก็ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างแตกทั้งสามตัวตรงเนาะค่ะตามนี้ค่ะเอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเซียนทุกๆเซียนอาจารย์ทุกๆอาจารย์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ให้แนวทางดีๆเนาะแม่เพ่นขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆให้น้องคำแพงและแม่เพนด้วยเด้อค่ะเนาะคำแพงทำอะไร
เอ
เอ เอ
ใช่ อันนี้ จุด
กำลังหัดเห็ด ไหน A อยู่ไหน A B อยู่ไหน หืม
ตุ๊จีน ไม่เอ
คำแพงแกงส้ม
อืมไว้ตรงนั้น
สุดท้ายกับปิดท้ายด้วยคำแพงแกงส้มอีกแล้ววันนี้ เย้ bye bye ด้วย
บ๊ายบายด้วย
bye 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 หน่อย bye bye เอฟ ซี หน่อย เก่งจังเลย เอาปากอยู่ไหนปาก ปาก ไม่ใช่ ปาก หู เอาบ่บ่เบ้าตามเขาบอกเนาะ จะบอกเองเบ้าเอง คิ้วอยู่ไหนคิ้ว คิ้ว คำแพง คิ้วอยู่ไหนคิ้ว หืม
แม่คิว
บ่สนใจ ยามเพิ่นอยากเว้าเพิ่นก็เว้าสี่มับมับมับฮู้จักเบิด นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า ตัวยุ่ง สะแล้วเก็บนะ เล่นเอาออกมาเล่นแล้วเก็บคนเดียวด้วยนะ
เก็บสิ
หืม เขายังเล่นอยู่ ตามนี้